คลิป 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 คลิปแบบว่าคลิปจัด Tierlist violence district ฆาตกรนะครับ ก็เนื่องจากเห็นว่าหลายคนแม่งทำช่อง เอ้ยทำเฮียทำช่อง เห็นหลายคนทำ Tierlist อ่าขออนุญาตก๊อปกระแส ก็กระแสเมื่อสิบห้าวันที่แล้วแหละอ่ะผมถือว่าอย่างน้อยก็มาดีกว่าไม่มาเนาะ ตัวแรกครับ The Hidden ผมถามจริงทุกคนไปช่องไหนไม่เคยเคยเห็นมันตกมาอยู่ B ปะเคยเห็นตกมันมาอยู่ A ปะ ไม่มีผมว่ามันไม่น่ามีใครทำออกมามา A มา A มา B หรอกในตัวเนี้ย ทำไมผู้เล่นมือใหม่ควรซื้อตัวไหนอ่าตัวนี้เลยครับคุณคิดอะไรไม่ออกคุณจัด ตัวนี้เลย เนื่องจากว่า skill มันนะครับ cooldown เร็วสุดในเกม Mobility สูงชีพหาย Mobility คืออะไร Mobility คือ ความพริ้วไหวฮะกระโดดข้ามกำแพงได้ กระโดดข้ามไม้ได้ พุ่งได้ แทงได้ เออ มันก็ทำได้แทบทุกอย่างแล้วแหละ คือมึงซื้อตัวนี้ไปมันก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว วันๆอ่ะแทงๆตีๆไป combo ยิ่งเล่นเป็นแม่งสาวติดใจอีก อืม ตัวเท่ๆเลย มันคงเป็นแบบตัวแอคสาวในวงการ violence นะ ต่อมาครับ The Slasher หรือ Jason Ward นะก็ตัวเริ่มต้นที่แสนจะเก่ง เก่งกาจกว่าตัวซื้อหลายๆตัว ตัวนี้ พอๆกันแล้วพอๆกันทั้งคู่อ่ะมันอะไรวะ skill ดีดนิ้วอะไรอ่ะอะไรวะโอชิเคเตโอก็พังไม้อ่ามีล่องหนอีก แล้ววิ่งเร็วชีพหายคุมโซนโคตรเก่ง คือคุณต้องการอะไรอีกการเป็นฆาตกรคุณคุณมีอะไรที่อยากได้กว่านี้อีก มากกว่านี้ก็ไปปั่นไฟช่วยเซอร์เลยไหม ผมให้อ่ะสองตัวนี้คู่หูคู่ซีอยู่ด้วยกันไหม ต่อมานะครับ Abyss Walker ขวัญใจชาว ชาวอะไรวะ มันเรียกว่าอะไร Dark Soul วะเออ Abyss Walker ขวัญใจตัวตัวสุดหล่อเท่ ตัวนี้ผมให้อยู่ A จริงๆผมอยากให้มันอยู่ B แต่ผมกลัวโดนดราม่าอ่าก็ก็อยู่ A ไปแล้วกัน กระแสดราม่าแม่งแรงกูกลัวโดน ทำไมอยู่ A ทำไมไม่อยู่ S อ่ะพี่แม่งแม่งแม่งมี skill mobility แม่งพุ่งได้ฮะเออทำ damage ได้ มี skill slow เออปาดูนู่นนี่ได้ perk ก็คุมโซนดีทำไมไม่อยู่ A นั่นดิทำไมอยู่ A หยอกหยอกไม่ใช่ ไอตัวนี้นะครับ ที่มันอยู่ A เพราะว่ามันแก้ทางง่าย หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า skill ปาดปาดน้องมันอะ skill แบบพุ่งก็เอาดาบใหญ่ตวัดอะ ทุกคนสามารถกดย่อหลบได้นะครับ อ่าแต่คนส่วนใหญ่แม่งก็ไม่มองหลังอยู่ดีอะเวลาเล่นแม่งก็วิ่งดูแต่ข้างหน้าดูทำไมมึงดูทำไม ข้างหน้ามีอะไรให้ดู ข้างหลังมึงอะคนฆ่า คนฆ่ามึงตามจะติดตูดแล้วมึงก็ดูหน้า แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกกรณีนึงให้พูดไอ้ดูหลังดูหน้าเนี่ยเอาเป็นว่า คุณดูหลังนะมันง้างดาบจะพุ่งมาหาคุณคุณกดย่อแค่นั้นแหละส่วน skill slow อะ คุณอยู่ใน mid fight กับคือแบบไล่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 กันอยู่อะ ตาคุณไม่บอดคุณไม่โดนมันไอ้นี่หรอก พูดตามตรง skill มันเล็กกระจึ๋งหนึ่งกูนึกว่า อะไรอะจิ้มเรียวมากไหมเออ จิ้มเรียวมากระยะทั้ง map เออยอน Feel the Sun ดีกว่าเหมือนกว่าประมาณนั้น เล่นได้ไหมเล่นได้ perk ดี perk ดีอยู่ perk คุมโซนเป็นตัวสายคุมโซนเลยคุมเก่งๆเลยอะต่อมา Jeff the Killer ผม ผมถามจริงมันมีใครเล่น อ่ะแม่งอาจจะมีแบบ แบบพวกโลกสวย เฮ้ย มันเล่นสนุก เออ กูคิดออกแค่นั้นแหละ ตรงนั้นที่ที่คิดออกก็เพลงมัน skin สวย แม่งหล่อ แม่งดัง เป็นแบบขวัญใจประชาชีเรื่องเล่าสยองขวัญสมัยก่อนสมัยเด็ก นอกนั้นผมไม่เห็นความดีมันว่ะมัน วิ่งเร็ว แล้วไง ทำ damage กระจายได้ แล้วมันล้มไหม อ่า ถ้ามึงมี perk เนี่ย perk อะไรวะ อืมเอาเป็นว่ามันมี perk หนึ่งที่ทำให้แบบ ตีแล้วจะติดฮิวช้าลง ซึ่งเอาจริงนะ มันไม่ควรเป็น perk เว้ย มันควรเป็น skill มันควรเป็น passive ของตัวนี้เลย คุณดูอย่าง Dead by ตีแล้วเปิดแผลลึก อ่า แม่งตัวแม่ง ขนาดแม่งเปิดแผลลึกได้แม่งยังกากเลยมึงจะเอาอะไรกับตัวตัวนี้อ่ะกูโดนดราม่าเนี่ยโดนดราม่าแล้วเออเดี๋ยวพอ stop stop พอแค่นี้แหละ ต่อมานะครับ เราจะมาพูดกันถึง Michael Myers Michael Myers กากว่ากากกว่าไหม อยู่ที่คนเล่น แต่สำหรับผม ผมว่ามันพอๆผมผมเล่นไมเคิลเก่งกว่า Legion อ่ะต้องบอกว่าตรงนี้ก่อน เพราะอะไร ผมมีหูฟัง บางคนเล่นมันไม่เล่นไม่ไม่ฟังหูฟังหรอกอ่ะ อืมโอ้ใจขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่
Two thousand years later.
อ่ะ ไมเคิลทำไมถึงอยู่ tier B พอๆกับ Legion อ่ะกินกันไม่ลงหรอกผมว่าความกากมันพอๆกัน แต่ที่เล่นเก่งกว่าเพราะว่าตัวแม่งไม่มีไฟ คุณใส่หูฟังใช่ป่ะ ด้วยความที่ว่าการที่มันไม่มีไฟเนี่ยฆาตกรคนเนี่ยมองไม่เห็นมันหรอก เอ้ยไม่ใช่ดิ คนไม่รู้ คนมองเห็นมันยากมาก ยิ่งใส่ skin วี ไอ พี ดำๆอ่ะ อันนี้มองยากมาก ซึ่งการที่คนมองคุณยาก เพลงแม่งขึ้นยากใช่ป่ะ คุณเดิน อ่า คุณเห็น คุณเห็นเครื่องปั่นไฟอยู่แล้ว ออร่าแม่งแดงจัดอะ เครื่องปั่นไฟตั้งอยู่ฝั่งซ้ายมือ มีกำแพงกั้นระหว่างคุณ คุณเดินเอาหน้าชิด เอาหูชิดอะฟัง ได้ยินเสียงเครื่องใช่ป่ะ คุณง้างเลย คุณง้างแล้วพุ่งไปตี แค่นั้นเอง มันไม่ยาก มันเล่นไม่ยาก และผมอยากเน้นย้ำนะครับ ใครที่เล่นไอ้เฮียนี่ไม่เป็นนะ เดินฉีกให้มากที่สุด คุณ คุณจำความผมไว้นะ คือมันเดินช้าผมรู้ แต่เดินฉีกให้มากที่สุด ไม่ใช่ฉีกแบบเริ่มเกมมามึงเดินขอบแบบไม่ใช่แบบนั้นนะ ไปถึงเวลาไล่ คุณเห็นด้านหน้า เซอร์วิ่งเลี้ยวซ้าย คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งตรงแล้วตามเลี้ยวซ้ายตามรอยเซอร์ คุณเลี้ยวซ้ายไปเลย คุณเลี้ยวซ้ายไปดักเลย พอเซอร์มองไม่เห็นคุณเนี่ย อ่ะ แม่งน่ากลัวจริงแล้ว ไฟก็ไม่มี เพลงก็ไม่ขึ้น เจออีกทีโป๊ะ อ่ะ เรียบร้อยล้ม ส่วน phase สองไม่ต้องพูดถึง ผมว่า phase สองแม่งกากวิ่งเร็วขึ้นมีไฟ แถม แล้วก็ แล้วก็มี skill เอามือโคกะโหลกอ่ะ เพื่ออะไรวะ ล้มก็ไม่ล้ม เออ เอามันนั่น phase สองกับ skill เอาไว้เก็บคนสุดท้ายแล้วกันแบบแม่งจะเปิดประตูคุณก็ตีเอาโคกะโหลกจับหัวปากเรียบร้อยล้มแค่นั้นแหละ ต่อไป The Jackal นะครับ ดวงครับ แม่งหน้ากากเยอะชิบหายเหี้ยจำความสามารถจำแค่สองอันพอ คุณเห็นมันถือเลื่อยเมื่อไหร่ อ่ะคุณหนีแค่นั้นแหละเฮียมันจะกลายเป็นปีศาจเลื่อยยนต์แล้วมันจะกลายเป็น ไอไอเฮนรี่อ่ะตัวชื่ออะไรวะ ฮิลบิลลี่เออคุณก็หนีแม่งทีเดียวล้มแถมเร็วด้วยเร็วชีพหาย ต่อมาอีกเพจ ไอไอกล้านักมวยมวยสตาวุธอ่ะต่อยทีเดียวล้มอันนั้นก็หนีนอกนั้นก็เล่นปกติไปครับหัวไก่แม่งโคตรฆาตกรเดินตี ไม่ได้บอกเหมือนกันนะมันดวงนะมันดวงนะเดี๋ยวเดี๋ยวโบดดักไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโดนอีก ก็สำหรับ Tierlist ก็ประมาณนี้นะก็เจอกันคลิปหน้าใครไม่เห็นด้วยหรือเห็นด้วยก็คอมเมนต์ไว้ได้ แต่อย่าดราม่า ไม่ต้องการดราม่า โอเคโอเคความเห็นส่วนตัวอันนี้ความเห็นส่วนตัวคุณจะไปอิงแต่ ผมว่าสองตัวนี้มันก็ top meta อยู่ดีว่ะมันเออประมาณนั้นแล้วกันเจอกันคลิปหน้าทุกคน